PEBACA WHAT A CONCERT
คอนเสิร์ตทีมสู่เหย้า
วิ
ใช่
จริง ใช่ครับก็เป็นการรวมตัวของคริสสิงออฟกันเตนิวครับแล้วก็เราก็ไม่ได้จัดคอนเสิร์ตด้วยกันมานานมากๆแล้วและคราวนี้ก็อยากมาในคอนเซ็ปต์ของวัดอะวัดอะวัดอะ
วัด
วัดอะวัดอะคือวัดอะ วัดอะ วัดอะครับพี่
เป็นธีมเต้นใช่ไหมเป็นธีมเต้น
เป็นธีมโจอะ สนุกสนุก
คอนเสิร์ตต้องมีพระด้วยสิ
ครับผมก็จะเรียนเชิญ บ้าเหรอไม่ใช่
ความพร้อมทั้ง6คนเป็นยังไงบ้าง
แล้วตอนนี้ก็กำลังคิดคอนเซ็ปต์อยู่ครับแล้วก็วาง bullet อยู่ว่าเฮ้ยอันนี้มันจะเป็นยังไงควรจะอะไรอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้
เราจะได้ภาพ
ดีกับเราด้วยครับทุกคนครับเราจะมีงานใหญ่นะครับกลับมาก่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะครับก็อยู่ด้วยกันมา9 ปีแล้วนะครับ อยู่ให้ครบถึง10ก่อนแล้วค่อยไปเฮ้ย อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอยู่ด้วยกันก่อนครับ
เสาเข็มระวังไว้อย่างดี
ชวนเรามาดูเรา6คน
ครับก็อยากให้ทุกคนนะครับมาดูพวกเรา6คนครับก็ที่นานๆทีนะจะมีแบบ PEBACA อะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนกลับมานึกถึงบรรยากาศเก่าๆความสนุกของพวกเราทั้ง6คนครับใช่
มันแน่นอน
ไม่แน่นอนน้องกันทราบไหมครับว่าเราจะมีคอนเสิร์ตวันไหน
22 มีนา
22 มีนาใช่กันรู้ว่าเราจะมีคอนเสิร์ต
ใช่ไหม
ตอนนี้เราไปโฟกัสเรื่องการซ้อมไปก่อน
ซึ่งซ้อมยัง
ยัง
เขาอยากมีเพลงอะไรแล้วเขาคิดไปแล้ว ไอ้พวกแบบสไตล์ลงสไตลิสต์เนี่ยเขาเป็นคนคิด เขาอยากได้แบบนี้ซึ่งแม่งไม่เข้าเลย
แต่ว่าจะใส่ชุดนี้แต่ว่า
ปาร์ตี้อะไรยังไงลูก
ครับผมผู้ผมก็ Final EP ครับผมจะเป็นกึ่งคล้ายๆคอนเสิร์ต ใช่ปกติเวลา Final EP จะแบบมีการแบบเข้าไปดูในโรงหนังการร้องเพลงแบบ4เพลงใช่ไหมครับอันนี้พี่ถาจัดพิเศษแล้วก็ลองทดลองกับพวกเราครั้งแรก พวกเราทั้งสี่คนจุงดังเฟิร์สพี่ก็ตัง ก็จะเป็นย่อมๆเหมือนสำหรับใครที่เคยไป fan day ของ GMMTV ที่เคยจัดขึ้นในไทยหรือว่าต่างประเทศอะไรเงี้ยก็จะเกิดขึ้นแบบเป็นแบบใน Final EP
คือการเตรียมเต้น แบบกันได้
โอ้ยเอาจริงๆมี list หลายเพลงเลยครับผมแล้วก็มีเพลงหลาย ๆ เพลงที่เราไม่ได้คิดว่าจะมาร้องด้วย ใช่แล้วนอกจากพวกเราสี่คนอ่ะบอกเลยว่ามีน้องเทนกับน้องพอล ใช่นี่เขาก็คือเรียกว่า เด็กใหม่มาแรงเลยครับ ตื่นเต้น
เราจะได้เห็นความแซ่บอะไรในปาร์ตี้ครั้งนี้มั้งคะ
ครับ ในปาร์ตี้ครั้งนี้ความแซ่บ
มันจะแพ้ในซีรีส์ไม่ได้
เราจะเห็นดาวใส่เสื้อเอวลอยเหมือนนะ
นี่นะผมสไตล์ครับ เมื่อวาน
มันมีไหมเอาเสื้อตัวนั้นที่ใส่ในเรื่องออกมา
เอาจริงๆนะ ใส่ทั้งหมดเลยดีกว่าสี่คนอยากเห็นไหมครับเอวลอยสี่คน
ที่จะรอดูนะ
เอออันนี้พูดไว้ก่อนเผื่อสไตลิสต์เขาแบบ
พูดไปก่อนที่บัตรมันเดินพูดแบบ
พูดไว้ก่อนเลยบัตรเป็นเด้ง
ใช่ ใช่ครับก็สามารถซื้อบัตรได้ตั้งแต่วันที่ 2 นี้นะครับผม Thaiticketmajor นะครับผมแล้วก็คอนเสิร์ตก็วันที่
12
ไม่ใช่คอนเสิร์ตเป็น fan party fan party ใช่เป็น
fan party
fan party ก็ 12 กุมภาพันธ์นี้ครับเอ๊ะ
ใช่ใช่ 12 กุมภาพันธ์
12 กุมภาพันธ์ โอเคครับฝากนะครับ